ความรู้สึกตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างพูดความจริง
ร้อน แดดส่องหน้า
แก่งเกาะใหญ่ นครสวรรค์ แกลือตื่นครับ แดง แดงโอ้ยโอ้ยไข่ไข่ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งเกาะใหญ่นครสวรรค์นะครับ
อาบน้ำเลย
นี่สมาชิกของเราวันนี้ นี่มีน้องรักมาคนหนึ่ง ชื่ออะไรรายงานตัว
<laughs> นายครับ
บรรยากาศโดยรอบนะครับ
อ้าว
ตอนนี้ก็ เดือนมีนาน้ำก็จะน้อยๆหน่อยนะ ไม่ได้มีอะไรมากมาย มาพักผ่อน
นั่งได้นะคะไม่เสียค่าแค่นะคะ
ยังมีที่นั่งให้ว่างว่างอยู่เปล่า
ค่ะ พาเขาไปนั่งตรงนู้น
นี่มีร้านอาหาร ส้มตำไก่ย่าง
พี่อะตอมจ้าฝั่งนั้น
เดี๋ยวที่นั่งบริการฟรีนะ ไม่คิดตังค์นะครับตรงนี้ โอ้เป็นที่นั่งยาวๆเลย น้ำมันจะมาช่วงตอนไหนเนี่ย
ประมาณสงกรานต์
แต่ตรงนู้นน้ำจะเยอะกว่าหน่อยนะตรงนู้นนะเนาะ ผมมาเขตนครสวรรค์นะ ถ้าอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นฝั่งกำแพงเพชร เขาก็แนะนำให้มาที่ฝั่งนครสวรรค์เพราะว่ามีร้านค้ามีร้านที่นั่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ไม่เคยมาเหมือนกันคนนครสวรรค์แท้ๆไม่เคยมา เมนูอาหาร ก็เป็นพวกส้มตำ ลาบหมู
ไอ้คนหนึ่งทำไมไม่มา
อาหารตามสั่งข้าวผัดอะไรพวกนี้ครับ นี่ มีต้มยำ ก็คนก็พอมีนั่งกินอยู่นะ น้ำก็จะน้อยๆหน่อยนึง เดี๋ยวขอกินอะไรให้รองท้องก่อนแล้วค่อยกินลงไปเล่นน้ำกันเนาะ
อ๋อก็นู่นฝั่งกำแพงกันใช่ไหมฝั่งบางข้าว
ใช่ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะนะไม่ฝั่งกำแพง
คนไม่มีเลยนะ
เมนูที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยยังมาไม่ถึงครึ่งเลยนะครับไอ้ผมก็โมโหหิวสั่งซะเยอะเลยครับ สุดท้ายก็กินไม่หมด
อิ่มมาก โคตรอิ่มครับ นี่กับข้าวเยอะแยะเลย
แกงกอกใหญ่ เยอะก็กินไม่หมด
<laughs> กินไม่หมด <laughs> ระวังนะพร นี่จะเป็นแก่งกอใหญ่นะ แล้วก็เดินเลาะมาเลย ค่อยๆอย่ารีบอย่าเดินกว้างไปไกล
ไม่จะลื่นขนาดเปียกน้ำเนี่ย อู้ระวังเหยียบน้ำด้วย
น้ำเย็นไหมนายน้ำเย็นไหม
เย็น
เออ ตอนนี้น้ำมันแห้งๆหน่อยนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยให้เดินไปตามโขดหิน มาค่อยๆนะระวังลื่นมึงอ่ะ กลับบ้านแบบไม่เจ็บตัวดีกว่า กลับไปเจ็บตัวมันจะไม่สนุก มาตามมา
จะอ้วก โอ๊ย
นะฝั่งตรงข้ามเป็นกำแพงเพชร ฝั่งนี้เป็นฝั่งนครสวรรค์ เขาอยู่กลุ่มกลางครับตอนนี้
อ๋อถ้าเป็น
เด็กก็ใหญ่สวยไหม
สวยมาก
เพราะว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมา
มันมาลำบากเลยดิดูดิคนแก่มันหมดสิทธิ์ไม่ต้องมาคนแก่อะ คนนี้แบบว่า ตัวลื่นไม่ต้องมาอะไรเงี้ย เนี่ย
ได้อยู่
เออเป็นแบบ
ลงมาตอนแรกเย็นมาก
มันจืดมากเลยอ่ะ
ยังไม่พอ
ไปสำรวจกัน เดินระวังนะเว้ยดูในรีวิวมันบอกว่ามันมีเศษกงเศษขวดแก้วด้วยนะเว้ย
ห
ระวังหน่อย
นูไม่เดินนะขึ้นก้อนหินเอา
เออเศษแก้วใส่จะตาย
ใครจะอุตริมานั่งกินตรงนี้วะ
ไม่มันก็มาตามน้ำแหละหนูว่า
โอ้ยดูน้ำก็ไหล เดินเร็ว
ชอบไหมนาย
ชอบสนุกดี
นายเห็นน้ำวนไหมนาย
อู้ว้าวปรากฏการณ์ธรรมชาติ
เนี่ยมันน้ำวน
จะทำยังไงเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ดูนะ
มันทำได้อะเราหมุนเองก็ได้แต่มันจะหาย
ทำไมตรงนี้เนี่ย มันไม่มันนิ่งจัง
เธอเห็นน้ำวนไหม
เออ นี่ไงมันหล่อนเข้าไปตรงเนี้ย
ใช่
มันไหลไป
มันดูดเศษอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยนะดูใต้น้ำเอา เห็นไหมมันดูดเศษอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยนะเห็นไหม นี่ดูนะ อ๋อมันเป็นน้ำวนเพราะตรงนี้มันมีตรงนี้มีท่อในตรงนี้อยู่
เพิ่งรู้เหรอเนี่ย
เพิ่งรู้
ตายแล้ว
ถ้าไม่รู้จริงดิ
ไม่รู้จริงดิคนเราก็ต้องไม่รู้ก่อนใช่ไหมนายใครมันจะรู้ทุกอย่างวะ
รู้ รู้
ความรู้สึกตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างพูดความจริง
ร้อนแดดส่องหน้า
แต่ต่อหน้าน้ำสวยไหม
ดี
ตะไคร่เยอะไปหน่อย
ใช่แต่มันก็เป็นปกติอะเนาะธรรมชาติ
พื้นน้ำเป็นยังไงบ้าง
น้ำหนูว่าน้ำใสนะเพราะมันไหลตลอด
แต่น้ำใสจริงแต่ทรายมีหินเยอะหน่อยต้องเดินระวัง
ไม่เรามาตอนน้ำแบบน้ำมันน้อยอ่ะ ก็เลยแบบเล่นไม่ค่อยสะดวก
ใช่ ก็มาเล่นได้ก็ต้องระวังลื่น ระวังหิน ถามว่าเล่นสนุกมากไหมบอกตรงไม่แต่มารับบรรยากาศถือว่าโอเค
คนเยอะสนุก
ใช่ถ้าคนเยอะมาสนุก
เต็มเลยว่ามีน้ำอ่ะ
น้ำเต็มก็อันตรายดีเดินมาไม่ได้เนี่ย ขนาดน้ำน้อยยังแรงขนาดนี้น้ำเยอะจะแรงขนาดไหน มันก็เป็นข้อดีนะถ้าน้ำน้อยแล้วก็ไม่ต้องกลัวมากเพราะว่ามันยังไงมันก็ไม่น่าเชี่ยวแรง
น้ำไม่แรงเลยพี่จอม
แต่ถ้าน้ำเยอะเนี่ยต้องระวังเลยผมว่า พอพัดไปไปเจอโขดหินนี่เจ็บได้เลยนะ
โอ้โหบอกเลยว่าไม่มีตรงไหนที่ไม่มีหิน
<laughs> หินจริงๆ ไหลไปกับน้ำครับ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยไข่ โอ้ย เอ๊ะ หากถ้าให้แนะนำนะก็มาที่ฝั่งนครสวรรค์ดีกว่าเพราะฝั่งกำแพงเพชรมันรู้สึกเงียบเหงาไงไม่รู้นะ ถ้าใครสักคนที่อยากจะมาเที่ยวนะ นี่แดง แดง หลังอีกนะ ก็มาเล่นที่นี่ก็ผมว่ามันก็สนุกดีนะแต่มันไม่ได้เจ็บบ้างนะมันเจ็บทีนิดทีนิดไงเพราะว่ามันแบบน้ำมันเชี่ยวแล้วก็ ไปโดนหินอะไรเงี้ย ตอนนี้ผมก็กำลังกลับ ไปหาที่เล่นใหม่ เมื่อกี้ผมนั่งตรงนู้นตรงที่แบบเป็นร้านอาหารอยู่ริมน้ำนะริมธารนะแล้วผมก็เดินมาตรงนี้ มันก็จะเป็นแบบโขดหินเยอะเพราะว่าถ้าน้ำเยอะมันจะน่าเล่นนะแต่มันก็ต้องอันตรายหน่อยนะผมว่า ถ้าต้องเล่นอย่างระมัดระวัง แต่เขาก็จะมีโซนให้เล่นนะเนี่ยเป็นโซนแบบกว้างๆตรงน้ำพุเนี่ย อะไรเงี้ยเล่นได้ ดินทราย <coughs> เขาบอกว่าตรงธงแดงตรงไหนธงแดงเขาบอกห้ามเล่น ก็คนน้อยมาก เพราะว่ามาวันศุกร์ไงไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะกว่านะเห็นเขาบอกอย่างนี้ มีบริการให้เช่าห่วงยางนะ30 40 50 บาทถึง100ตามขนาด มีคำทั้งหยาบคายมีหมดทุกอย่างเต็มไม่หมด
ทุกกอเลยอะ
แล้วเราจะเขียนกอไหนดีอะ
อย่าเขียนเลยมันเขียนไม่ได้แล้ว
ไม่เขียนแล้วเรารักธรรมชาติเนาะ
อืม
เฮ้ยขี้เกียจ
พ่อหนูไปเป็นสภาพหน่อยดิ
ร้านนี้ก็เป็นร้านอาบน้ำร้านเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นห้องน้ำก็มี5บาท10บาทอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็มีขายพวกส้มตำพวกอาหารอย่างนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มากินก็ฝากมาช่วยอุดหนุนป้าเขาหน่อยนะครับสงสารป้าเขา แต่อาหารเขาถูกกว่าร้านที่อยู่ริมน้ำนะครับ ผมบอกตรงๆเลยว่าถูกกว่า อาหารรสชาติดีด้วยครับ
กลับแล้วนะครับ ลำลาไปจากแก่งเกาะใหญ่ตำบล แม่เล่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายขอบคุณครับ ผมแนะนำเลยนะ
ห้าม
ถ้า
โรงเรียน
ขากลับบ้านอ่ะ กลับสักประมาณสัก6 โมงเย็น5 โมงเย็น5 โมงครึ่งแบบแดดหมดแล้วอ่ะ โคตรฟินแบบเปิดกระจกรับลมแบบ มันหายเหนื่อยเลยครับ รู้สึก relax มากแบบมีความสุขผ่อนคลายไม่คิดอะไรสักอย่างเลยเนี่ยมัน feel ไปคลิปไม่ลงอยากให้เพื่อนๆมาลองเที่ยวกันนะ
เย็น
ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปผม
ตั้งนานนะคะ